เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา องค์การอนามัยโลกได้ออกประกาศเตือนว่าพบเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ บี หนึ่งหนึ่งห้าสองเก้า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสายพันธุ์ Omicron ที่กำลังระบาดในแอฟริกาใต้ สายพันธุ์ Omicron ถูกตรวจพบครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากในประเทศแอฟริกาใต้ ไวรัสสายพันธุ์นี้มีการกลายพันธุ์บนโปรตีนหนาม สามสิบสอง ตำแหน่ง เช่น ตำแหน่ง เอช หก ห้า ห้า วาย เอ็น หก เจ็ด เก้า เค และ พี หก แปด หนึ่ง เอช ซึ่งคาดว่าจะทำให้ดื้อภูมิคุ้มกัน และติดเชื้อซ้ำ อาจทำให้แพร่ระบาดเร็วขึ้น สอดคล้องกับการพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในแอฟริกาใต้ ความรุนแรงของสายพันธุ์ Omicron บี หนึ่งหนึ่งห้าสองเก้า อาการ เบื้องต้นไม่พบความแตกต่าง บางรายงานระบุว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย ไม่สูญเสียการรับกลิ่น รส อาการไม่รุนแรง การแพร่กระจายของเชื้อ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่า Wild Type ยังไม่มีข้อมูลหลักฐานยืนยัน ระยะฟักตัว ยังไม่มีข้อมูล วัคซีนที่ใช้ในการป้องกัน ยังไม่มีข้อมูล การแพร่ระบาด คาดว่าจะเพิ่มขึ้นแทนที่สายพันธุ์เดลต้าในเซาท์แอฟริกา แพร่ได้อย่างรวดเร็ว ความรุนแรง ยังไม่มีข้อมูล ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า วัคซีนยังสามารถป้องกันอาการรุนแรงได้ ผลต่อภูมิคุ้มกัน อาจหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้อย่างมีนัยสำคัญ พบว่ามีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้สูงขึ้น วิธีป้องกัน การป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขั้นสูงสุดแบบครอบจักรวาล